สวัสดีครับพี่น้องสำบายดีทุกทุกท่านมื้อนี้บ่าวโบหรือว่าเขยคนลาวพี่น้องคนลาวเป็นลูกเขยคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้มากินข้าวยามเช้าพี่น้องเอ้ย ได้ป่นปลาดุกป่นปลาดุกเมียป่นให้แล้วก็ต้มหน่อไม้เอามาแต่บ้าน เพิ่นก็ต้มให้กินแล้วบ่าวโบก็ แบ่งมากินยามมื้อเช้าก่อนเข้าเฮ็ดเวียกพี่น้องตอนเช้าต้องกินข้าวบ่กินข้าวบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียว ป่นปลาทูพี่น้องเอ๋ย มาเด้อทุกท่านมากินนำกันมื้อนี้บ่าวโบเองก็บรรยากาศหลังหม้องเฮ็ดงานหลังโรงงานเนาะพี่น้องเนาะเลยอยู่มุมน้อยๆพี่น้องป่นปลาดุก ต้มหน่อไม้บักเขือ บักเขือคืนนี่แหละพี่น้องนี่เอาลองเบิ่งข้าวเหนียว ฮ้อนๆปั้นมาหน่อยนึงเนี่ยป่นปลาดุก โอ้โห อืม มื้อนี้ ได้แนวกินแซ่บๆ อื้อหือ แตกลังวะบักเขือคืนพี่น้องเอ้ย โอ้ หน่อไม้ต้ม โอ้โหบักเขือคืนเนี่ยคืนนี่ดิหึ่นหึ่น หินหิน อื้อหือ คุยป่นปลาดุก ข้ามทางเสียงจังเลย มันกระแสบอยู่ได้พี่น้องเลย หาบวงบ่มี ขอขออนุญาตด้วยพี่น้องด้วย มันหยาบ อ๋อ อันนี้ออมไก่ ออมไก่ เหลือหมู่บ้านเนี่ย เก็บมากินพี่น้องเอ้ยยังกินได้อยู่ บูดบ่ได้ <laughs> บ่ได้บูด ยังหอม กินได้คือเก่า แซ่บนัว หัวไก่ ป่นปลาดุก กินบ่จบกินบ่งาม ผมเมียบ่ทันมาเฮ็ดงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันหยาบ ข้าวเหนียว บังหน้าบังตา โอ้ เผ็ดใส่ได้ แนวกินก็มีแบบนี้แหละ มีกระดูกกระยิบออก อืมยุงกับกัดโอ้ย เขาก็ต้องกิน อืม ยำก่อน เดี๋ยวจะแข้งเขาตาย มุมมามหลาย อืม อืม คักคักพี่น้องเอ้ยนัวป่นปลาดุก ป่นปลาดุกก็ว่าเผ็ดแล้ว ยังแถมหมักพริกลูกโดดมาให้อีกโอ้โห เอา โอ้ เผ็ด อืม อืม ยุ่งนี่กันเลย อืม เผ็ดอ่ะ อืม อีกหน่วยหนึ่งมาไหวพี่น้อง มันเผ็ดหลาย ยามเช้าอยากกินเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อ่อมไก่ น้ำก็มีน้ำเสียน้ำแห้ง โอ้จำเอาไม่ไหวหรอกคุยเอาเพชรหลาย ยุ่งกับกัดโอ้ มื้อเช้าเนี่ย เป็นอาหารมื้อสำคัญนะทุกท่านเอ๋ย แล้วแต่ไผแต่มันสไตล์ไผสไตล์มัน อยากแนวไหน มักแนวไหน กินไป กินมันก็ซ้ำอิ่มนั่นแหละ อาหารแซ่บจังได เมนูแซ่บซ้ำใด ก็กินได้แค่อิ่ม อ๋อ ป่นปลาดุก อ่อมไก่ กินไปอย่าจ่มว้ายว่าซั่นบ่ กระดูก เทียมเด้อ เดี๋ยวสิว่าจ่มหยังพ่อใหญ่อันนี้ คือกินบ่เบิดดอก กินหลาย โอ้โห อืม มื้อนี้อิ่มหลายอิ่มแฮงพี่น้องเอ๋ยเมนูป่นปลาดุก เมีย เฮ็ดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เพิ่นกินจักหน่อยครับพี่น้อง ได้เวลาเฮ็ดงานแล้วพี่น้องมื้อนี้มาสวยบาโบก็ได้ สวยแล้วสวยการสวยงานพี่น้องลาจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเวียกทันงานกินข้าวก็อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อหน้ากินใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บาโบสิลาทุกท่านไปแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจเขยคนลาวพี่น้องคนลาวมาเป็นเขยคนไทย สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ เก็บไว้ภรรยากินกันหน้าตัวนี้